แบบบ้านยกพื้นสูงจาก PD House แบบบ้าน F210 บ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์น ขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 355 ตารางเมตร โดดเด่นด้วยกระจกบานสูง มองเห็นทัศนียภาพโดยรอบ พื้นที่ภายในแบ่งฟังก์ชันไว้อย่างลงตัว แบบบ้าน F211 บ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์น ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 318 ตารางเมตร เป็นแบบบ้านที่มีจั่วซ้อนกัน ภายในออกแบบและจัดวางพื้นที่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนยุคใหม่อย่างแท้จริง แบบบ้าน F212 บ้านรูปตัว L ขนาด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 382 ตารางเมตร โดยหลังคาจะเป็น single roof ทุกห้องนอนจะมีระเบียงส่วนตัว เป็นแบบบ้านยกพื้นที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ แบบบ้าน F213 บ้านสไตล์โมเดิร์นขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 383 ตารางเมตร โดดเด่นด้วยหน้าจั่วสองข้างลักษณะเหมือนบ้านสองหลังเชื่อมต่อกัน โดยออกแบบให้สอดรับกับการใช้งานอย่างสมบูรณ์แบบ แบบบ้าน F214 บ้านสไตล์โมเดิร์นขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 331 ตารางเมตร เป็นแบบบ้านที่ดูทันสมัยภายในโปร่งโล่ง มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานส่วนรวมและส่วนตัวอย่างชัดเจน
PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต